อ่าถึงเวลาแล้วนะครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับทนไม่ไหวแล้วครับต้องแจกครับวันนี้ยังไงต้องแจกแจกครับเข็มกลัดนะครับเข็มกลัดสี่รางวัลด้วยกันนะครับ
อ่า ค่ะ ต้องแจกเลยนะคะ ค่ะเราก็จะดูจาก
มา
ไอ ดี นะคะแค่สี่ตัวแรกเท่านั้นค่ะ
นะครับของผมนี่คือสองตัวแรกนะครับแล้วก็
ค่ะอันนี้
หลักที่สามหลักที่สี่นะครับถือโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเลยนะครับแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
สาม ค่ะ ไป
ลำดับหนึ่ง หมายเลขที่ออก
คือแทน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 
สองศูนย์
อ่าสองศูนย์ไปแล้วนะจ๊ะหมายเลข
อ่า หลักที่สาม
หลักที่สามนะจ๊ะหมายเลข
ใคร
เจ็ดค่ะ
อ้าวเจ็ดครับ
อ่าต่อไปต่อไปอ่ะหลักที่สี่นะคะหมายเลข ห้าจ้า
สองศูนย์เจ็ดห้านะครับ
หมายเลขแรก
ยินดีด้วยครับหนึ่งท่านผ่านไป้แล้ว
เย ดีด้วยนะคะ
ยังเหลืออีกสามท่านด้วยกันนะครับมาลุ้นกันต่อเลยนะฮะว่าเข็มกลัดตัวที่สองจะ
ไป
เป็นของใครเอ่ย
ครับ
หมายเลขที่ออก
คือ
หนึ่งเก้า
หลักที่สามได้แก่หมายเลข ห้าค่ะ
ห้า
ต่อไปหลักที่สี่นะจ๊ะหมายเลขอะไรหมายเลขอะไรอุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เก้า สามครับ
สามจ้า
หนึ่งเก้าห้าสามครับยินดีด้วยครับ สองแล้วนะครึ่งทางหลังครับหลังวันต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับตอนนี้ผมจะแจกคนที่สามแล้วนะครับเข็มกลัดรออยู่ครับ
สองแล้ว ครับ
หมายเลขที่ออกนั่นก็คือเฮ้ยเรียงกันเลยไม่ใช่สิสองหนึ่งครับ
ต่อไปหลักที่สามนะคะหมายเลขสามจ้า สามอีกแล้วต่อไปหลักที่สี่หลักที่สี่หมายเลขอะไรหมายเลข หมายเลขสองค่ะ
สองหนึ่งสามสองครับ
เย
ยินดีด้ว้ยครับคุณสองหนึ่งสามสองครับเฮ้
สุดยอดอุ้ย
อีกหนึ่งท่าน
อีกหนึ่งท่าน
อีกหนึ่งท่านมาดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับเอาละฮะหมายเลขที่ออกนะครับนั่นก็คือ นั่นก็คือ หนึ่งหกครับ
อ่าหลักที่สามหมายเลขที่ออกก็คือศูนย์จ้า ต่อไป
หนึ่งหกศูนย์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 แปดครับ นี่
นี่
ยินดีด้วยนะครับทั้งสี่ท่าน
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยยังไม่หมดเท่านั้นลูกแต่
ค่ะ
ยังมีผู้ที่โชคดีนะครับในวันนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าเรามากันสองคนพ่อลูกนะครับจะมาแจกกันอย่างสองอย่างไม่มีแจกกันไปเลยอย่างที่สอง
โห ค่ะ ไม่มี แจกกันระเบิดระเบ้อแจกให้สุดๆสุดๆไป
เออ ต้องแบบนั้น และท่านที่กำลังจะสวยจะหล่อต่อไปนี้คอยเตรียมตัวให้ดีนะครับรีบดู ไอ ดี ของตัวเองนะฮะสี่ตัวแรกสี่ตัวแรกเท่านั้นนะครับสี่ตัวแรกถ้าเกิดว่าตรงปั๊บเพราะว่าตัวหลังๆอ่ะมันจะเป็นศูนย์หมดอย่าไปสนใจนะครับเอาตัวแรกพอสี่ตัวแรก
ค่ะ สี่ตัวแรกเท่านั้น
ครับผมเอ่ยชื่อไปต่อไปนี้นะครับสามรางวัลแรกเซรั่มดรจิวครับรอคุณอยู่นะจ๊ะ
นี่ใครอยากหน้าเป๊ะหน้าดีขนาดนี้
นี่
ต้องได้ไปเซรั่ม
และ ดรจิวนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับฝากมาบอกว่าอยากให้แฟนๆแอปเอแป้งมิตรชัยสวยหล่อกันทุกคนครับอย่าลืมใช้ดรจิวนะครับใช้แค่ก่อนนอนและก็ก่อนออกจากบ้านเท่านั้นเองครับพูดถึงว่าจะแจกดรจิวนะฮะดรจิวก็มา
เตอร์จิว ค่ะ นี่ เย้
มาเป็นลังเลยนะครับจะบอกเลยนะฮะว่ารอแจกอยู่นะครับตอนนี้นะผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับบอกเลยบอกว่าอยากให้ทุกคนนะครับผิวหน้าสวยใสกันจริงๆนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับนี่วันนี้ ไม่เราแจกแค่สามก่อน วันนี้เราจะแจกสามก่อน
ที่เหลือเก็บไว้ใช้
สาม สามนี้นะจะดูว่าใครครับที่จะเป็นผู้โชคดีได้ดรจิวเซรั่มดรจิวไปนะครับสาม
ค่ะ มา
สามผู้โชคดี
จับกันเลย
มาซี่มาซี่มาเลย
มา
ท่านที่หนึ่งนะครับที่จะได้เซรั่มดรจิวไปนะครับ นี่ก็คือท่านหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
สาม
สาม
คุณหนึ่งเก้าสาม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 สาม
สามอะไร เก้าสามสาม สามสาม
คุณคือผู้โชคดีได้เซรั่มดรจิว้
เย
หนึ่งท่านผ่านไปแล้วง่ายๆเองแค่นี้เองเห็นปะบอกแล้วให้ร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะครับผมจะบอกเลยบอกว่า
ใช่ใช่ใช่ แจกเยอะมาก
แจกเยอะมากนะครับและท่านที่สองนะครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับท่านต่อไปก็คือคุณหนึ่งหก
หนึ่งหก สี่สี่สี่
สี่ <laughs> เป็นอะไรกันเลขสี่นี่หนึ่งหกสี่คุณหนึ่งหกสี่
สี่สอง
คุณหนึ่งหกสี่สองคุณเป็นผู้โชคดีได้เซรั่มดรจิวไปเลยหนึ่งท่านนี่
เย้
นะครับแหม เหลืออีกท่านเดียวเท่านั้นเองนะครับเซรั่มดรจิวเราจะมีแบบนี้นะทุกอาทิตย์นะมา
ใช่ วันเสาร์หนึ่งทุ่ม
มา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  ท่านต่อไปนะครับก็คือคุณ สองหนึ่ง
สองหนึ่งแล้วก็ หนึ่ง
คุณสองหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแล้วก็สาม
คุณสองหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสามคุณคือผู้โชคดีที่ได้เซรั่มดรจิว้
เย
และทั้งสามท่านนะครับได้ไปเลยนะครับสามรางวัลนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเซรั่มดรจิวอย่าลืมนะครับดูแลผิวหน้าตัวเองด้วยนะครับก่อนนอนหนึ่งหยดนะครับแล้วก็ก่อนไปทำงานหนึ่งหยดเท่านั้นเองหน้าก็จะสวยสวยหล่อเหมือนกับผมแน่ครับ
ค่ะ ง่ายๆ เหมือนกันหนูด้วยค่ะ
อาย อ่ะมาต่อกันเลยดีกว่ายังยังไม่หมดเท่านั้นครับเรามีอีกห้ารางวัลครับเพราะว่าเราจะแจกทรีทเมนต์หน้าใสกันไปเลยนะครับมี voucher treatment หน้าใสนะครับจาก
จ้า
พี เอช Clinic นะครับแบริ่งห้ารางวัลด้วยกันเพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าผู้ที่โชคดีนั้นจะเป็นใคร
ไป ไปไป
พ่อไม่รอแล้วนะลูก
จ้า
เพราะว่าพ่ออยากจะแจกเหลือเกินนี่ สองหนึ่ง
สองหนึ่งแล้วต่อไปนะคะ ห้า อ้าวต่อไปเอ้าเอ้าปิดทำไมปิดทำไมกำลังลุก
สองหนึ่งห้า
ไป
สองหนึ่งห้าสองหนึ่งห้าห้าคุณคือผู้โชคดีครับ
ห้าจ้า เย้
ปรบมือ มาก รางวัลที่หนึ่งนะครับผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครับมาลุ้นฮะว่าท่านที่สองจะเป็นใครกันนะครับ
ต่อไป ใช่แล้ว
ผมเขย่า ผมอยากให้ท่านโชคดีแล้วก็ได้รางวัลทรีทเมนต์หน้าใสมาเลย
ไป จับเลย
มา หนึ่งแปด
หนึ่งแปดหนึ่งแปด
หลักที่สามคือ
อุ้ยหนึ่งแปด
ห้า เธอเป็นคนโชคดีนะลูก
ใช่อุ้ยอ่ะอันนี้แหละอันนี้แหละ เท่าไหร่สามค่ะหนึ่งแปดเอ้ยใช่ไหมหนึ่งแปดห้าสามค่ะ
หนึ่งแปดห้าสามคุณคือผู้โชคดีครับ
เย่ ต่อไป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 
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะเลือกจับคนต่อไปทันที
ใช่จับเลยจับเลย
และเขาผู้โชคดีนั้นก็คือ ไอ ดี ตัวแรก สองตัวแรกหนึ่งเก้า
ต่อไป
หลักที่สามคือเก้า
เก้า อุ้ยอุ้ยต่อไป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  แล้วก็ศูนย์
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์คุณคือผู้โชคดีได้ทรีทเมนต์หน้าใส
เย
มาครับคนต่อไปเลยนะฮะเหลืออีกสองท่านนะครับอีกสองท่านจะเป็นใครกันนะเอ๊
้
นี่นานๆทีนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมีกันมาแจกกัน นี่ของดีจริงๆนะครับที่เรานำมาให้นะครับเราอยากให้ทุกคนสวยหล่อนะครับโดยเฉพาะคนที่ติดตามแอปเอแป้มิชัยนะครับเพราะว่าเขาลือกันเหลือเกินว่าพ่อหน้าเด็กมาก
แล้ว ค่ะ โอเค
สองหนึ่ง
ก็ได้ ตอนนี้ อ่ะแปด แล้วต่อไปนะคะ เจ็ดค่ะ
คุณสองหนึ่งแปดเจ็ดคุณคือผู้โชคดีคร
แปดเจ็ด เยั
บ
้
อ่าเหลืออีกหนึ่งท่านท่านสุดท้ายนะครับผมจะจับท่านสุดท้ายนะครับที่จะได้ voucher treatment หน้าใสจาก พี เอส Clinic Bearing หมายเลขที่ออก
ได้แก่
เอ๊ เลขนี้คือเลขนำโชคคือเลข หนึ่งหก
หนึ่งหก
ห้า
ห้าห้าอีกแล้ว
ห้าอีกแล้ว
ได้ห้าตลอดเลยแล้วก็หนึ่ง
หนึ่งหกห้าหนึ่งคุณคือผู้โชคดี
ห้า เย้
เฮ้ดีใจด้วยครับ
ถ้าแฟนๆถามว่าคุณพ่อทำยังไงให้เสียงดีขนาดนี้ คุณพ่อจะตอบว่าอะไร
พ่อกินทรีทเมนต์หน้าใสจาก พี เอส Clinic
สุดยอด เก่ง
แบริ่งไม่ใช่ แม่ นะ
ไป
มันยังไม่หมดเท่านี้อะสิครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองคนพ่อลูกมาแล้วแจกกันได้คุ้มไปเลยนะครับแฟนๆจ๋าขอบคุณมากนะที่ติดตามแอปพลิเคชัน
ค่ะ
เอแป้งมิชัยและเราก็ไม่มีอะไรมาตอบแทนท่านเหมือนกันนอกจากการดูแลสุขภาพที่ดีนะครับผลิตภัณฑ์ที่ดีดูแลลำไส้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ Eat Me และ
เอ็นสี่ร้อยและผู้ที่โชคดีท่านที่หนึ่งนะครับที่จะได้
เอ็น สี่ร้อย
Eat Me และ เอ็น สี่ร้อย ไปท่านที่หนึ่งนั่นก็คือ
คือ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดต่อไปหลักที่สามอุ้ยอันนี้ หก
คุณหนึ่งแปดหก
หก
ยังไม่หมดเท่านั้นครับ
หก
จะเป็นใครคุณหนึ่งแปดหกคุณหนึ่งแปดหกสาม
เย้
คุณได้ไปแล้วครับ Eat Me และ เอ็น สี่ร้อย
คุ้มมากเลยได้ไปสองเลย
ได้ไปสองเลยนะ
ไป
มาครับ
ชุบ
นี่ของเขาดีจริงๆนะครับ Eat Me เอ็น สี่ร้อย นะครับต้องดูแลร่างกายของเรานะครับนี่นะฮะ
ค่ะ
มาคนที่สองนะครับผู้ที่โชคดีนั่นก็คือ หนึ่งแปด
หนึ่งแปดอีกแล้ว
หนึ่งแปดคุณหนึ่งแปดหกเอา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 คุณหนึ่งแปดหกใครอะ
ทำไมทำไมจับในอันเดิม สอง
ป้าคุณหนึ่งแปดหกสองคุณคือผู้โชคดีได้
แปดหกสอง
Eat Me และ เอ็น สี่ร้อย ไปเป็นท่านที่สองแล้วครับ อีกหนึ่งท่านครับท่านที่เหลือนะครับ
เขาแบบ
ผมเขย่าให้แล้วนะ
ใช้เสียงเยอะมากเลยไม่เจ็บ
นี่ ผมเขย่าให้แล้วนะผมจะบอกเลยนะว่าคุณที่จะเป็นคนที่โชคดีท่านสุดท้ายนะครับที่จะได้ผลิตภัณฑ์
ไป
Eat Me และ เอ็น สี่ร้อย กลับไปนะครับนั่นก็คือสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งคุณสองหนึ่งสาม
สามแล้ว
คุณสองหนึ่งสาม
จับไปจับ
คุณสองหนึ่งสาม
สองหนึ่งสามแล้วแล้ว
อะไรสองหนึ่งสามหนึ่งคุณสองหนึ่งสามหนึ่งคุณได้ Eat Me และ เอ็น สี่ร้อย ไปแล้ว
เย้
และผู้ที่โชคดีคนสุดท้ายนะครับขอบอกเลยนะว่าจะเป็นคุณคุณ
คุณ
คุณคุณ
คุณ
คุณ
อุ๊ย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 
หนึ่งหกสองตัวแรกหนึ่งหกครับ
หลักที่สามหนึ่งค่ะและหลักที่สี่หกค่ะก็เป็น
อ้าวคุณหนึ่งหกหนึ่งหกคุณคือผู้โชคดีคนที่สามครับที่จะได้ผลิตภัณฑ์นะ
หนึ่งหกหนึ่งหกค่ะ
Eat Me และ เอ็นสี่ร้อยสามท่านนะครับจะได้ไปแบบนี้เลยนะฮะทั้งสามท่านเลยครับยินดีด้วยครับ
เอ็นสี่ร้อย ค่ะ เย
และก็ขอยินดีกับทุกรางวัลนะครับที่ได้ไปนะครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะขอบอกนะครับว่าอย่าลืมร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะครับแล้วเราจะมีของรางวัลมาแบบนี้ตลอดทุกวันเสาร์เวลา
้ เยอะ หนึ่งทุ่มค่ะเราจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาแจกฟรีๆกันอย่างนี้บ่อยๆก็มาติดตามในแอปพลิเคชัน A แป้งมิตรชัยนะคะ
นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่